สวัสดีจ้าทุกคนพบกับเราอีกแล้วกับช่อง Extern Bahboh วันนี้เราจะมาทำคลิปเพื่อตอบคำถามกับปัญหาที่ฮอตฮิตมากในตอนนี้ นั่นก็คือเอ่อปัญหาสิวจากการใส่แมสเพราะอะไรเพราะช่วงนี้มันเป็นช่วงที่โควิดกลับมาระบาดดังนั้นเราอยากให้ทุกคนอย่าใส่แมสไม่ว่าจะออกไปที่ไหนอ่ะต้องใส่แมสตลอดนะแล้วก็ต้องใส่ให้ถูกวิธีด้วยไม่ใช่ว่าใส่ไว้แค่คางอะไรแบบนี้มันกันโควิดไม่ได้ดังนั้นเนี่ยเราต้องคาบไปกับตรงบริเวณจมูกเลยแล้วก็อ้อมไปแบบนี้แล้วก็กดให้ลวดอยู่ข้างบนอ่ะมันเว้าไปตามโครงหน้าแต่ว่าปัญหาของคนเยอะมากตอนนี้ที่ถามเรามาทางเพจนั่นคือปัญหาสิวที่เกิดจากการใส่แมสมันจะต้องแก้ยังไงมันจะต้องมีแบบวิธีการป้องกันยังไงวันนี้เราก็จะเอาทริคง่ายๆแล้วก็มาอธิบายว่าเฮ้ยทำไมการใส่แมสถึงเกิดสิวได้เพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจในแบบกลไกของการเกิดของมันเพื่อที่จะได้แบบป้องกันกลไกการเกิดซึ่งสิวจากการใส่แมสเนี่ยหรือหรือว่าเราเรียกง่ายๆว่าพวก acne mechanica เออ acne mechanica ก็คือสิวที่เกิดจาก mechanism ของการใส่แมสนั่นแหละอันนี้เราก็ได้ไปทำการค้นคว้ามาให้ทุกคนการใส่แมสเนี่ยมันคือการที่เราต้องใส่คาบไปตรงจมูกใช่ไหมแล้วมันจะทำให้อุณหภูมิใต้ผิวตรงนั้นน่ะมันมากขึ้นซึ่งมันมีงานวิจัยบอกว่าถ้าอุณหภูมิบริเวณผิวเนี่ยเพิ่มขึ้นหนึ่งองศามันจะทำให้การสร้างไขมันจากต่อมไขมันเนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ยเมื่อไขมันเราเพิ่มขึ้นสร้างน้ำมันมากขึ้นมันก็จะเสี่ยงต่อการอุดตันมากขึ้นการใส่แมสก็เลยทำให้เกิดการอุดตันของสิวได้เมื่อเราใส่แมสพวกแบบความชื้นหรือว่าน้ำลายทุกอย่างเนี่ยมันก็จะฟุ้งตีวนตีวนอยู่ในแมสถูกไหมดังนั้นเนี่ยความชื้นกับพวกน้ำลายเนี่ยมันจะไปทำให้แบคทีเรียเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีดังนั้นเนี่ยคนที่ใส่แมสเป็นเวลานานเนี่ยนอกจากมีสิวอักเสบแล้วมันยังกระตุ้นให้เกิดการแบบติดเชื้อได้ง่ายดังนั้นก็เป็นทั้งสิวอุดตันแล้วก็สิวอักเสบได้เลยสำหรับการใส่แมสมันก็เลยเป็นที่มาว่าเฮ้ยมันทำไมถึงเกิดเกิดสิวจากการใส่แมสเกิดขึ้นและนอกจากนั้นเนี่ยตัวแมสเองมันยังทำให้อะไรมันยังทำให้เกิดการระคายเคืองได้ถ้าใครเคยเห็นคนที่ใส่แมส surgical mask ที่เป็นสีฟ้าๆหรือว่าสีเขียวๆอะใส่ไปแล้วมันเกิดแบบรอยแดงเกิดผดผื่นขึ้นอันนี้ก็เกิดจากการระคายเคืองของแมสเพราะว่าพวก surgical mask เนี่ยมันจะค่อนข้างแบบเนื้อมันจะค่อนข้างหนาหน่อยซึ่งถ้าจะให้ไม่ใส่แมสเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ทำไม่ได้ถูกไหมเพราะว่าโควิดเราต้องใส่แมสเพื่อรับผิดชอบต่อตนเองแล้วก็คนรอบข้างเออดังนั้นเนี่ยการใส่แมสเป็นสิ่งสำคัญแต่ว่า เมื่อใดที่เราไม่ได้อยู่ในที่สาธารณะ หรือว่าอยู่ในแค่ห้องส่วนตัว ถ้าถอดได้ถอด อันนี้มันต้องถอดเลยเพราะว่ายิ่งใส่นานๆ มันจะยิ่งเกิดความเสี่ยงในการเป็นสิวได้มากขึ้น แล้วก็อย่างที่สอง ถ้าเราใส่แมสมันยิ่งกระตุ้นให้สร้างไขมันมากขึ้นแล้วถูกไหมดังนั้นเนี่ยเราก็พยายามอย่าใช้ activity ที่มันจะทำให้เกิดเหงื่อมากขึ้น หรือว่าหลีกเลี่ยงในการไปที่แบบร้อนจัดเพื่อที่จะลดให้แบบต่อมไขมันเนี่ยมันสร้างน้ำมันลดลง เพื่อที่จะได้ลดความเสี่ยงในการอุดตันได้ ข้อต่อมาเวลาใส่แมสเนี่ยอย่าพยายามจับขึ้นจับลงบ่อยๆ เพราะอะไร เพราะว่าการจับขึ้นจับลงบ่อยๆเนี่ยมันจะทำให้เกิดการเสียดสี เสียดสีกันไปมาแล้วมันไม่ได้ใช่แบบอ่อนโยนนะ มันก็แบบมีความหยาบหน่อยๆ หรือว่าแบบอาจจะมีแบบแบคทีเรีย หรือว่าแบบสิ่งสกปรกมาปนเปื้อนกับแมสเราได้ ดังนั้นเนี่ยยิ่งเราจับขึ้นจับลงบ่อยๆ หรือว่าพูดแสดงสีหน้าบ่อยๆทำให้แมสมันเคลื่อนติดไปกับผิวขูดไปขูดมา อันนี้ก็จะเป็นตัวกระตุ้นในการเกิดสิวได้ แบบที่เราบอกมาในข้างต้นเราก็จะมีวิธีมาแนะนำแบบง่ายๆนะ trick ง่ายๆของฉัน อย่างแรกเลยถ้าใครใช้ surgical mask เนี่ยเราแนะนำว่าก็คือเราต้องใช้กระดาษทิชชู่ กระดาษทิชชู่อยู่ไหนวะ ได้กระดาษทิชชู่แล้ว กระดาษทิชชู่เนี่ยที่จะใช้เราแนะนำว่าเป็นกระดาษทิชชู่ที่มันจะต้องแบบอ่อนนุ่มหน่อย อย่าไปใช้กระดาษทิชชู่ที่แบบมันใช้เช็ดมือในห้างอะที่มันแข็งๆอันนั้นน่ะก็ไม่ต่างจากการใช้แมสเลยเออเราก็ไปหาทิชชู่ที่มันอ่อนโยนอันเนี้ยเป็นทิชชู่ที่มีอยู่ในห้องเราแล้วเรารู้สึกว่ามันอ่อนโยนมาก วิธีการใช้ก็คือซ้อนไปอีกทีนึงที่บริเวณแมสแบบนี้ เพื่อที่จะให้แบบแมสมันไม่ได้สัมผัสกับหน้าเราโดยตรงนะเนี่ยซ้อนไปแบบเนี้ยปุ๊บแล้วก็ใส่ไปเลย อันเนี้ยมันก็จะเป็นการที่ทำให้กระดาษทิชชู่เนี่ยสัมผัสกับหน้าเราโดยตรง แล้วมันก็จะลดการระคายเคืองได้ แล้วก็เมื่อไหร่ที่มันรู้สึกว่าแบบเอ้ยมันเปื้อนน้ำลายหรือว่ามันแบบสกปรกก็ทิ้งไปเลย แล้วก็แค่เอาแผ่นใหม่มา อันนี้มันก็จะง่ายขึ้นหรือว่าอีกอย่างหนึ่งเราก็มีวิธีการเสนอให้ก็คือใช้เป็นแบบ แมสที่เป็นแบบผ้า ซึ่งแมสแบบนี้มันก็กันโควิด สิบเก้า ได้อยู่แล้วไม่ต้องห่วงเออ อันนี้ก็เป็นวิธีการแรกที่ใช้แมสให้มันอ่อนโยนมากขึ้นแบบที่เราบอกไป เราก็จะมาถึงช่วง skin care แล้วว่าเฮ้ยเราจะใช้ skin care อะไรให้มันตอบโจทย์กับปัญหาสิวที่เกิดจากแมสได้ ซึ่งถ้าเราพูดง่ายๆ คือวิธีการรักษาหรือว่าหลักการโดยทั่วๆไปอ่ะมันก็จะเหมือนการรักษาสิวปกติอะแหละ แต่ว่ามันก็จะมีรายละเอียด trick เล็กๆ น้อยๆที่แตกต่างกันไปหน่อยวันนี้เราก็เลยจะมาทำคลิปให้แบบอธิบายให้ทุกคนเข้าใจกันเลยดีกว่า ซึ่งนอกจากการใส่แมสแล้วก็คืออีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากเลยคือการล้างหน้า ดังนั้นการล้างหน้าเป็นสิ่งสำคัญมาก ซึ่งการล้างหน้าแบบที่เราบอกไปหลาย ๆ คลิปแล้วก็คือเราต้องใช้หลักการแบบ double cleansing ก็คือการล้างหน้าสองรอบ ก็คือใช้ cleansing ก่อนแล้วก็ใช้ cleanser ตามมา เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเอาให้ดูว่าเราใช้อะไร ซึ่ง ตัวที่เราใช้อ่ะก็คือตัวนี้เลย Primnobu Deeply Cleanse ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นเนื้อเจล เนื้อเจลที่ใช้เป็นแบบ cleansing หน้า ทำไมเราถึงชอบตัวนี้ เพราะว่าการใช้ตัวนี้มันไม่ต้องใช้พวกสำลีเลย ซึ่งยิ่งเราใช้สำลีหน้าเราระคายเคืองอยู่แล้ว มันก็จะยิ่งกระตุ้นให้เกิดการระคายเคืองมากขึ้น ดังนั้นเนี่ยถ้าหลีกเลี่ยง cleansing ที่มันไม่ใช้สำลีได้ตัวนี้ก็เป็นสิ่งที่แนะนำ ตัวนี้ไม่มีน้ำหอม ไม่มีแอลกอฮอล์ ไม่มีแบบส่วนผสมที่ก่อให้เกิดการระคายเคืองได้ก็ค่อนข้างจะปลอดภัยในการใช้ ตัวต่อมา cleanser หรือว่าโฟมล้างหน้าที่เราใช้ก็คือตัว Elemis Sensitive Cleansing Wash ตัวนี้นั่นเอง ตัวนี้ก็เป็นเหมือนแบบโฟมล้างหน้าทำไมถึงชอบตัวนี้ เพราะว่าล้างแล้วมันผ่อนคลาย มันหอมมาก ตัวนี้เพิ่งได้มาใหม่ ตัวนี้เขาดังอยู่แล้วของ Elemis นะนะ เออ มันหอมมาก มันหอมจริงๆ แบบล้างแบบเจอแบบหงุดหงิดจากการใส่แมสมาล้างแล้วแบบ สบาย ขั้นต่อมาก็จะมาถึงหลักการลง skincare แล้ว ซึ่งหลักการลง skincare ในแบบยุคนี้หรือว่าเพื่อจะให้ตอบปัญหากับสิวที่เกิดจากแมสเนี่ย มันมีหลักการง่ายๆอยู่ไม่กี่อย่าง อย่างแรกเลยมันต้องเป็นแบบ lightweight ก็คือใช้ skin care ที่น้ำหนักเบา layer ไปแล้วมันจะยังรู้สึกเบาอยู่ ช่วงนี้ก็แบบหลีกเลี่ยงครีมที่แบบเนื้อครีมแน่นๆไปก่อน ถ้าเราจะเอ่อกลับมาใช้ได้ตอนกลางคืน แต่ถ้าสมมุติว่าจะใช้ตอนกลางวันอ่ะ เราแนะนำว่าใช้อะไรก็ได้ที่มันเบาๆ เนื้อเบาๆ ซึ่งส่วนใหญ่ที่เราจะใช้อ่ะ เราก็จะใช้เป็นแบบพวกแบบเซรั่ม ไม่ก็น้ำตบอะไรแบบนี้ เราจะหลีกเลี่ยงพวกครีมไปก่อน ข้อต่อมาเลยก็คือพยายามหลีกเลี่ยงพวกแบบอะไรที่มันจะให้เกิดการระคายเคืองได้ ไม่ว่าจะเป็นน้ำหอม แอลกอฮอล์ ซิลิโคน อะไรแบบนี้ หลังจากเราล้างหน้าเสร็จแล้วใช่ไหมตอนกลางวัน เราก็ต้องใช้ตัวนี้เลย ตึดึง ตัวนี้ชอบมาก ใช้แบบใช้มาประมาณเดือนจะสองเดือนแล้วดูแบบปริมาณได้ก็คือยังเหลือเยอะอยู่เลย นั่นก็คือตัว fyne Phyto Calm Watery Essence ตัวนี้นั่นเอง ตัวนี้มันเป็นเอ่อน้ำตบตัวใหม่ของแบรนด์ fyne ซึ่งถ้าใครหลายๆคนติดตามเพจเราก็ก็จะรู้อยู่แล้วว่าเราใช้ผลิตภัณฑ์ของเขาเยอะมาก ซึ่งตัวนี้ไหนๆก็จะมาพูดแล้วเราจะขออธิบายให้ละเอียดเลยละกัน เพราะว่าตัวนี้มันก็เป็นน้ำตบตัวใหม่ของทาง fyne ที่เพิ่งออกมาเมื่อไม่นานมานี้ แล้วก็เราก็ได้ใช้จนแบบประมาณครึ่งขวดแล้วก็ประมาณเกือบสองเดือน ตัวนี้มีข้อดียังไงก่อนจะพูดเลยก็คือหลายคนที่เป็น เอฟ ซี ของแบรนด์ fyne ก็จะรู้อยู่แล้วว่าแบรนด์เขาเนี่ยไม่มีน้ำหอม ไม่มีพาราเบน ไม่มีสี ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีอะไรอีกอะไม่มี mineral oil เออเขาพยายามหลีกเลี่ยงสารที่มันจะทำให้เกิดการระคายเคืองได้ทุกอย่างออกไปหมดแล้ว และข้อดีของน้ำตบตัวนี้คืออีกอย่างหนึ่งก็คือมันมี พี เอช ใกล้เคียงกับผิว หรือว่าค่าความกรดเบสเนี่ยมันใกล้เคียงกับผิวก็คือประมาณ ห้าจุดห้าถึงหกจุดห้า ดังนั้นเนี่ยมันก็ยิ่งแสดงถึงความอ่อนโยนเข้าไปอีก ซึ่งหลักการของน้ำตบตัวนี้มันรวมสารสกัดจากพืชต่างๆประมาณ แปด ชนิดมาอยู่ในตัวนี้ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมาอธิบายให้ฟังว่าแต่ละตัวเนี่ยมันมีอะไรบ้าง เราก็คงไม่อธิบายทั้งหมด แปด ตัวนะ เราจะอธิบายตัวที่สำคัญที่เราคิดว่ามันโอเค ตัวแรกนั่นก็คือตัว Oat Extract หรือว่า Avena Sativa Kernel Extract นั่นเอง ตัวนี้มันก็มีงานวิจัยแล้วว่าตัว Oat Extract เนี่ยมันช่วยเสริมสร้าง Skin Barrier ก็คือเวลาใส่แมสหรือว่าเกิดการระคายเคืองมันก็จะทำให้ทำลาย Skin Barrier ถูกไหมตัวนี้มันก็จะไปช่วยเสริมสร้าง Skin Barrier ได้ และนอกจากนั้นผลที่ดีกว่านั้นคือที่เราชอบก็คือมันช่วยลดการอักเสบได้ และตัวต่อมาก็คือตัว Sappan Bark Extract หรือว่า สารสกัดจาก Sappanwood นั่นเอง ตัวนี้มันช่วยอะไร มันช่วยลดการสร้างเม็ดสีอะไรแบบนี้ได้ ดังนั้นเนี่ย นอกจากใช้ตัวนี้ลดการอักเสบแล้วมันก็ยังช่วยลดการสร้างเม็ดสีได้ด้วย และนอกจากนั้นเนี่ยเขาก็ยังมีสารสกัดจาก Rural Cockwine หรือว่าลางจืดอะหรือว่าชื่อวิทยาศาสตร์ก็คือ Thunbergia Extract ซึ่งตัวนี้มันเป็น antioxidant อีกตัวหนึ่งที่ดี แล้วมันก็ยัง ลดเอนไซม์ที่มันจะช่วยแบบทำลายคอลลาเจนอะไรแบบนี้ด้วยทำให้การทำลายคอลลาเจนน้อยลง และนอกจากนั้นเขาก็ยังมีสารสกัดจากธรรมชาติอื่นๆเนี่ยที่มันช่วยลดการอักเสบได้ด้วย และนอกจากนั้นเขายังมีสารสกัดจากตัว Portulaca extract ซึ่งเราก็ไปหามาว่าเอ้ยมันคือสมุนไพรหรือว่าผักชนิดไหน ซึ่งมันก็คือถ้าภาษาไทยเขาเรียกว่าผักเบี้ยใหญ่อะนะทุกคนทุกคนรู้จักผักเบี้ยใหญ่ไหมอันนี้เราก็ไม่รู้ แต่ว่าสรรพคุณมันก็มีงานวิจัยว่าตัว Portulaca extract เนี่ยมันช่วยลดการอักเสบได้ด้วย ดังนั้นก็ ลดการอักเสบแบบจุกๆไปเลย แล้วก็นอกจากนั้นเขายังมีสารสกัดจาก fig อินเดีย หรือว่ามะเดื่ออินเดียที่มันจะช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรีย แล้วก็ช่วยลดเชื้อราได้ด้วย ดังนั้นเนี่ยมันจึงเหมาะมากสำหรับคนที่เป็นสิวเราต้องการให้แบบลดการอักเสบอะไรแบบนี้ดังนั้นสรุปง่ายๆเลยตัวเนี้ยมันช่วยแบบปลอบประโลมผิวให้ผิวเราสงบยิ่งขึ้นกลิ่นเขาอะคือมันเป็นกลิ่นที่ feel good มากเลยนะกลิ่นมันจะเป็นสมุนไพรเดี๋ยวเราจะโชว์ให้ดูว่าตัวน้องเขาเนี่ยมันดียังไง packaging เนี่ยก็มีหม้อตามสไตล์ของแบรนด์ fyne เลยก็คือเป็นขวดแก้วที่แบบกันแสงได้ด้วย แล้วก็เปิดฝาออกมานะจ๊ะ ถ้าจะใช้ก็หยดปึ้งปึ้งเห็นไหมว่า texture เขาจะเป็นน้ำจะเป็นสีเหลืองอ่อนๆ แล้วก็เวลาใช้แล้วก็เทแล้วก็ถู กลิ่นมันก็จะมีความเป็นแบบพืชพันธุ์อะไรแบบนี้เป็นเหมือนแบบสมุนไพรอ่อนๆ เพราะว่าเขาอะมีสารสกัดจากธรรมชาติประมาณ แปด ชนิดได้ แล้วก็ซึมง่ายตอนนี้ซึมไปแล้ว ดังนั้นเนี่ย ตัวนี้ก็ค่อนข้างตอบโจทย์เลย เพราะว่ามันทั้งช่วยแบบลดการอักเสบได้ แล้วก็ช่วยเสริม skin barrier และที่สำคัญยังเป็น antioxidant ที่ดี ดังนั้นเนี่ยมันตอบโจทย์สำหรับการใช้ในยุค New Normal นี้เป็นที่สุด ใช้ได้ทั้งตอนกลางวันแล้วก็ตอนกลางคืนเลย เพราะว่าเขาเป็นน้ำตบอะใช้ได้แบบใช้ตอนไหนก็ได้อะแล้วก็เราแบบมีวิธีการใช้ยังไงให้มันได้ผลก็คือถ้าสมมุติตอนกลางวันใช่ไหมเราก็ใช้ตัวนี้ไปแบบใช้แบบทาเป็นแบบเป็นน้ำตบไปเลยส่วนตอนกลางคืนเนี่ยเราใช้ตัวนี้ มันมีวิธีการใช้สองอย่างก็คืออย่างแรกเลยเราสามารถทำเป็นแมสได้ด้วยนะก็คือเราใช้สำลี เธอก็เอาสำลีมาแล้วก็เหยาะเหยาะเหยาะตรงเนี้ยให้มันชุ่มสำลีเลยนะ เราแบบรู้สึกแบบเอ้ยระคายเคืองหรือว่าแบบมีผด จากการใส่แมสตรงไหนหรือว่าแบบมีการแบบสิวแดงๆหรือว่าสิวที่มันจะเริ่มจะอักเสบอะไรแบบเนี้ยก็เทเทใส่สำลีไปแล้วก็เอามาโปะเป็นแมสโปะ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 ทั่วหน้าบริเวณที่อยากได้ ซึ่งมัน work มากมันช่วยแบบปลอบประโลมผิว ช่วยทำให้ผิวสงบ มันช่วยลดความแดงได้ ซึ่งถ้าสิวผดเล็กๆ หรือว่ารอยแดงเล็กๆเนี่ยมันจะลดได้เลย แต่ว่าถ้าใครแบบมีสิวที่มันเยอะหน่อยก็อาจจะต้องใช้ต่อเนื่องหรือว่าใช้อย่างอื่นร่วมด้วย ดังนั้นตัวนี้ตอบโจทย์มากสารพัดประโยชน์ใช้ได้เป็นแบบน้ำตบ ใช้เป็นแมสใช้ตอนกลางวัน ใช้ตอนกลางคืนคือแบบ work มากๆสำหรับตัวนี้มันได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมเลยนะ ซึ่งมันก็เยอะมากนะ ถ้าจะใช้จริงๆเนี่ยมันต้องใช้ประมาณแบบ สามสี่ เดือนเลยอะดูปริมาณอะมันเยอะมากแต่ละครั้งเราไม่ได้ใช้เยอะเลย ดังนั้นเนี่ยตัวนี้ค่อนข้างคุ้มราคามันก็จะประมาณพันต้นๆ เมื่อเราหารระยะเวลาแล้วมันก็คือถูกมาก ดังนั้นเนี่ยเป็นอีกตัวหนึ่งถ้าใครอยากเข้าวงการ fyne ตอนนี้เราแนะนำเลยว่า สอง ตัวนี้เลย นั่นก็คือตัว fyne Phyto Calm ก็คือน้ำตบกับ Skin Barrier Serum in Cream ซึ่งเป็น Signature ก็คือตัวนี้เป็น Signature Skin Barrier Serum in Cream เนี่ยเป็น Signature ที่เขามีมานานแล้วก็เป็นที่โด่งดัง แต่ว่าเรารู้สึกว่าเขาทำน้ำตบได้ดีมากอะ่ะ มัน work มาก มันคือแบบสารพัดประโยชน์ แล้วก็เป็นเหมือนแบบรู้สึกว่าหน้าระคายเคืองตอนไหนสิวจะขึ้นตอนไหนก็ตบอันนี้ไปคือเอาอยู่ ตัวต่อมาก็เป็นของ fyne เหมือนกัน นั่นคือ fyne Skin Barrier Serum in Cream ก็คืออวยไปบ่อยแล้วสำหรับตัวนี้ก็คือเอ่อถ้าใครที่แบบขี้เกียจใช้อ่ะเราแนะนำว่ากลางวันอ่ะสองตัวนี้คือจบแล้วก็คือตัวนี้ช่วยปลอบประโลมผิวลดการอักเสบได้ แล้วก็ตัวนี้ช่วยเสริม skin barrier เข้าไปอีก แล้วก็ความชุ่มชื้นเนี่ยน้องสองคนนี้ค่อนข้างทำได้ดี แล้วก็เวลาแบบเรามีสิวผดสิวผื่นหรือว่ารู้สึกหน้าระคายเคือง แล้วก็โปะสองตัวนี้ไปมันก็จะช่วยทำให้แบบหน้าเราเนี่ยสงบขึ้นแล้วก็ลดการระคายเคืองได้ด้วย ซึ่งตัว fyne Skin Barrier Serum in Cream เนี่ยเขายังมี Prebiotic Prebiotic คืออะไร คืออาหารของน้องแบคทีเรียที่ดีต่อผิว ซึ่งเวลาทาไปแล้วเนี่ยมันจะไปสร้างเขาเรียกว่าไปยิ่งทำให้ microbiome หรือว่าแบบแบคทีเรียที่ดีบนผิวเราเนี่ยแข็งแรงมากขึ้น ดังนั้นมันก็จะช่วยส่งผลให้ลดการอักเสบได้ แล้วก็ลดการระคายเคืองได้ เพราะว่าแบคทีเรียที่ก่อโรคเนี่ยมันก็จะโดนแบบแบคทีเรียที่ดีเนี่ยทำลายแล้วก็ทำให้พวกมันเนี่ยลดจำนวนลง ดังนั้นก็จะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับการใช้ สอง ตัวนี้ในยุคนี้ ถ้าใครแบบขี้เกียจใช้เยอะคือ สอง ตัวนี้จบแล้วก็กันแดดคือจบเลย แต่ถ้าใครอยากใช้เยอะแบบเรา เดี๋ยวเราก็จะมีตัวเพิ่มให้ ตัวเพิ่มที่เราใช้เนี่ยเราจะมี choice ให้ทุกคนเลือกนะ ตัวแรกถ้าใครอยากเน้นลดการอักเสบไปอีกก็ใช้ตัวนี้ได้ตัว Ceroid Pimprove Calming Ampoule ตัวนี้คืออยู่มากถ้าใครมาสายที่แบบอยากลดความอักเสบตัวนี้ ไม่ต้องพูดเยอะทุกคนรู้อยู่แล้ว ดูจากขนาดหลอดก็รู้ อ่าต่อมาถ้าใครแบบหน้ามันแล้วอยากคุมมันแล้วก็มี choice ให้เลือก สอง ตัว นั่นก็คือตัว Bioderma อ่าตัว Sebum อ่า Pore Refiner หรือว่าตัว La Roche-Posay Effaclar K Plus คือ สอง ตัวนี้มันช่วยคุมมันได้ ถ้าใครมาแบบมาสายหน้ามันก็อาจจะใช้ สอง ตัวนี้ก็จะช่วยทั้งลดความมันได้ด้วย แล้วก็ลดการอักเสบได้ด้วย นอกจากนั้นอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือการ exfoliate ผิวหรือว่าการผลัดเซลล์ผิวที่จะป้องกันในการเกิดสิว เพราะว่าการที่เกิดสิวจากการใส่แมสเกิดจากการอุดตันถูกไหมดังนั้นเนี่ยเราต้อง exfoliate หรือว่าผลัดเซลล์ผิวเพื่อลดการอุดตัน ซึ่งการ exfoliate เนี่ยมันก็มีหลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นบอก chemical การใช้พวกแบบสารเคมีต่างๆ ที่เราใช้ก็จะเป็นตัวน้องวิชชี่ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็น glycolic acid หรือว่า เอ เอช เอ หรือว่าถ้าใครมีพวก Foreo ก็สามารถใช้ได้พวก Foreo อ่ะมันก็เป็น mechanical เอ่อ exfoliate ก็คือการ exfoliate ด้วยแบบเครื่องมือต่างๆเออดังนั้นเนี่ยก็สามารถเอามาใช้ร่วมด้วยได้เพื่อลดการอุดตันได้ เราสรุปง่ายๆ ใช้ สอง ตัวนี้ ถ้าใครหน้ามันก็เลือกตัวใดตัวหนึ่งระหว่างเอ่อ Bioderma ไม่ก็ La Roche-Posay ส่วนถ้าใครมาสายเน้นลดการอักเสบ สาม ตัวนี้ก็พอแล้ว นี่ สาม ตัวนี้ จะเห็นได้ว่า skin care ในช่วงนี้ที่เราแนะนำเนี่ยมันค่อนข้างน้อยเพราะว่าอะไร เพราะว่าเราไม่อยากให้ทุกคนแบบ layer skincare เยอะๆ เพราะว่ายิ่งเราทา skin care เยอะๆ ตอนกลางวันเนี่ยมันก็จะยิ่งเสี่ยงต่อการอุดตันมากขึ้น เพราะว่าเราแบบยิ่งใส่แมสมันยิ่งกระตุ้นการอุดตันแล้วถูกไหมดังนั้นเนี่ยการ layer skincare ไปเยอะๆเนี่ยเราทาอะไรหนาๆบนผิวแล้วผิวเรามีรูขุมขนนะมันจะยิ่งทำให้เกิดการอุดตัน แต่ว่าถ้าเราใช้เนื้อเบาๆ แล้วก็ layering skincare น้อยๆ เอาเฉพาะจำเป็นเนี่ยมันจะลดการอุดตันได้เยอะเลย แล้วมันก็ลดการแบบการเป็นสิวจากแมสได้เยอะเลย และสุดท้ายสิ่งที่ขาดไม่ได้เลย ถึงแม้ว่าเราใส่แมสเราก็ยังต้องทากันแดดอยู่นะทุกคน ซึ่งกันแดดที่เราชอบในตอนนี้นั่นก็คือตัว La Roche-Posay ตัวนี้ตัวนี้ข้อดีของมันคืออะไร ข้อดีของมันก็คือน้องเขาเนี่ยเป็น chemical sunscreen มันค่อนข้างจะ texture เบาเห็นไหม เนื้อเขาเหลวมากเลย ดังนั้นเนี่ยถ้าเราทาทั้งหมดไปแล้วก็ทาตัวนี้กันแดดไปอีกอะยังไงหน้ามันก็แบบไม่หนาไม่เยิ้มแน่นอน แล้วก็คุมมันได้ดีด้วยเห็นไหมซึมแล้วเร็วมากอ่ะเราพูดมาเยอะแล้ว หลักการง่ายๆของการลง skincare หลักการสำคัญเลยก็คือลงให้น้อยที่สุด แล้วก็ลงตัวที่เนื้อเบาเออเพื่อป้องกันการอุดตัน ต่อมาถ้าใครมีสิวขึ้นแล้วเราก็แนะนำว่าถ้ามีสิวขึ้นแล้วเราก็สามารถใช้ยาเหมือนยาสิวได้ ถ้าใครอยากรู้ว่าใช้ยายังไงเนี่ยก็สามารถไปดูได้ในคลิปนี้เลยจ้าเราได้พูดไว้หมดแล้ว ซึ่งถ้าจะให้แนะนำจริงๆ ยาที่ใช้ที่เหมาะกับการสิวที่เกิดจากแมสอ่ะก็อาจจะเป็นพวกแบบ Benzac หรือว่า benzoyl peroxide เพราะตัวนี้มันจะช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียแล้วช่วยผลัดเซลล์ผิวได้ด้วย ดังนั้นก็ลดได้ทั้งสิวอักเสบเป็นหลักแล้วก็สิวอุดตันได้นิดหน่อยคลินดาไมซินหรือว่ายา antibiotic อื่นๆที่เป็นแบบทาไม่ว่าจะเป็นแบบคลินดาเอ็มหรือว่าแบบเมโทนิดาโซลหรือว่าที่เป็นเจล antibiotic ต่างๆก็สามารถเอามาทาตรงที่เป็นสิวอักเสบได้ส่วนใครที่เป็นเยอะๆก็อาจจะใช้วิตามิน เอ ร่วมซึ่งเราได้บอกหมดแล้วว่าในคลิปนี้ว่ามันใช้ยังไง สำหรับวันนี้เราก็ได้บอกวิธีการหมดแล้วอะเนาะว่าเฮ้ยคนที่เป็นสิวแมสควรทำตัวยังไงควรหลีกเลี่ยงอะไรข้อปฏิบัติยังไง skin care ที่ควรใช้ซึ่งถ้าใครดูคลิปเรามาบ่อยๆเนี่ยมันก็อาจจะแบบ วิธีการต่างๆเนี่ยมันจะเหมือนแบบหลักการต่างๆมันจะเหมือนแบบปัญหาสิวทั่วไปที่เราเคยพูดมาแล้วแต่ว่ามันจะมีแบบรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่มันจะแตกต่างกันออกไปเออถ้าใครอยากให้เราทำคลิปอะไรหรือว่าพูดเกี่ยวกับอะไรก็สามารถเม้นมาใต้คลิปนี้ได้หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนไม่มากก็น้อยเพราะว่าเราจะต้องไม่ติดโควิดและเราก็จะต้องหน้าไม่เป็นสิวด้วยทั้งปลอดภัยและหน้าเราก็ยังสวยด้วยหวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากคลิปเราในคลิปนี้แล้วก็สามารถนำความรู้หรือว่าสิ่งต่างๆที่เราพูดไปในวันนี้ไปใช้ให้มันเกิดประโยชน์แล้วก็ลดสิวที่เกิดจากการใส่แมสได้และเราจะหน้าไม่เป็นสิวจากแมสด้วยกันวันนี้ไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย